สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ ตุ๊กตาก็จะชวนเพื่อนๆมาเก็บผักไฮโดรโปนิกที่ตุ๊กตาทดลองปลูกในครั้งแรกนะคะ ซึ่งรสชาติก็ได้ผลดีทีเดียวเลยค่ะ ชนิดที่ตุ๊กตาลองปลูกนะคะ ก็จะมีผักกาดหอมอิตาลี เรดโอ๊ก ซึ่งผักนะคะก็จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ ตุ๊กตาก็ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยค่ะ แอดมินกลุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ ตุ๊กตาจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ หากมีเพื่อนๆสนใจที่จะหาชุดทดลองมาลองปลูกดูนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปตามลิงก์ได้เลยค่ะ หลังจากที่ตุ๊กตาได้รับคำแนะนำจากแอดมินนะคะ ก็ได้นำมาปรับใช้จนได้ผักสลัดที่ไม่มีรสขมเลยค่ะ อายุการปลูกนะคะ ตั้งแต่เราเพาะเมล็ดจนถึงเก็บรับประทานได้ ก็จะไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะคะเพื่อนๆ เหตุผลที่ตุ๊กตาได้มาทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากคิดว่าเจอวิกฤตนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องหาอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งอาชีพนี้ตุ๊กตาก็เริ่มที่จะขยายการปลูกนะคะ เพราะว่ารอบนี้ได้ผลดีค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำสลัดรับประทานกับผักสดๆกันค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมที่ตุ๊กตาจะใช้ในการทำสลัดนะคะ ก็จะมีแอปเปิ้ล มะเขือเทศ อะโวคาโด ข้าวโพดต้ม เส้นมักกะโรนี เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำสลัดครีมค่ะ รสชาติหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยค่ะ ตุ๊กตาก็จะเพิ่มความมันนะคะ ด้วยมายองเนสญี่ปุ่น คิว พี ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ในจานที่เราวางผักไว้นะคะ เสร็จแล้วตุ๊กตาก็เก็บลูกหม่อนจากหน้าบ้านนะคะ มาโรยให้สวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ตุ๊กตาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง tooktar and family ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ